สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่หูสู่คนคือเก่านะครับผม คลิปนี้มาพ้อกับผมคือเก่านะครับ เซลล์รักนะครับผม คลิปนี้ผมพามาเบิ่ง L สี่สิบ นะครับ คันนี้นะครับผมพี่น้องปีหกสี่สองพันกว่าชั่วโมงนะครับ อ่าสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ผมปีหกสี่นะครับ สองพันสี่ร้อยชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ดาวน์อยู่ที่ห้าหมื่นนะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดาวน์ห้าหมื่นบาทนะครับผมอ่า เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆยางเดิมนะครับ ขัดว่าท่านมีห้อยลือห้อยแกะนะครับ ผมพี่น้องอ่า ยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่สี่แสนสามพี่น้องนะครับ พร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลัง นะครับผมอ่าดาวน์ห้าหมื่น ผ่อนหกปีนะครับงวดน้อยเดือนละสองพัน สิ้นปีมาจ่ายงวดใหญ่กะ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ รายเดือนรายหกเดือนนะครับผม รายหกเดือนก็ดีขึ้นกันได้พี่น้องเด้อนะครับงวดน้อยเดือนละพันนะครับงวดใหญ่ก็ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับคันนี้นะครับผมอ่าสามารถสอบถามรายละเอียดได้เบอร์โทรคือเก่านะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่งนะครับ เขามาทดลองขับกันได้นะครับเด้อเขามาทดลองขับกันได้พี่น้องนะครับผมหรือว่าอยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่ราคาประมาณใดก็สามารถสอบถามได้นะครับผม อ่าโทรสอบถามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่ง อ่าหรือว่าจะ add ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่งนะครับเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ อ่าทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้พูดคุยกันได้นะครับผม หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมเอาเสร็จแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับผมอ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เสร็จแล้วขอตัวไปลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ